สวัสดีค่ะ นี่ปากไม้ GamerTV นะคะนี่ นี่เราเลยมาเล่นเกม นอนนอนค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษมันจะมีนะคะ แต่อ้าว ตาย โฆษณาค่ะ โฆษณาค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ เกมค่ะ มีเกมโฆษณาด้วย นี่ค่ะ นี่เราเอาตัว มัด ทะลวงตูด <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไป ดูนะคะ จะแพ้ไหมนี่ตัวเรายาวเบยๆนู่นนะ เดี๋ยวไปล้อมไอ้ตัวลายๆขาวๆเลย ซิ่งเลยแวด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 เออล้อมมันเลยแวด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 นี่ไม่ใช่ล้อมแล้วเราแพ้นะ นั่นไงเราชนะด้วย <laughs> มันเจอกับหมัดทะลวงตูด หนาวเลย เดี๋ยวเราไปลวไปล้อมคนอื่นไหม ไปล้อมแม่งหมดเลย ซิ่งเลยเว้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 ย เว้ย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 ซิ่งเลยซิ่งเลย ล้อมแม่งสี่ห้าตัวนะ โอ้ล้อมแม่งเลย มาชนแล้วมันก็ตายนะเองนะคะมันก็ตายเองเอาตาย เสือกเมื่อกี้นี่ใครอีตัวนี้ล้อมเลย มันตายเองมันตายล้อมล้อมล้อมหมดล้อมล้อมหมดล้อมหมด มันก็ตายเชื่อกูนั่นไง ผู้ยนาคำเราล้อมเป็นหอยทากเลย เดี๋ยวเราเข้ากินข้างในอีกอ่ากินเสร็จเลย
ไม่ ทำไมแคสแล้วมันดูไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้เลย
ทำให้หน่อยดิ
เออสัตว์ แคทอยู่
เดี๋ยวมึงก็ปิดคอมมึงก่อนเดี๋ยวมึงค่อยเล่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวกู cast เองมานี่ทำให้หน่อยดิ อยาก cast เกมอ่ะ
เดี๋ยวอย่าพ่ง
cast ให้หน่อย
เอาเกมอะไรอ่ะมึงยังไม่เปิดไฟล์เลยแคทที่อะไรได้
เอาเกม เกมอะไรสนุกสนุกอ่ะ กดเกมในคอมให้หน่อย เกมผีดีกว่าไหม
เกมผี ห้ามห้ามห้ามจับอะไร
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กับเรานะคะ เราก็มาเล่นแทนน้องแป๊บหนึ่ง
ทำไมไวไฟเขาไม่ทำไมไวไฟเองไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองไปยืนตรงนู้นก่อน เอ้ยคอมมันยกไม่ได้ <laughs> ลืมลืมโทรศัพท์ ขึ้นแล้วเหรอ
ค่ะ โอ้ยกับโดนกับโดน
มึงจะเอาเกมอะไรโหลดอะโหลดโหลดในคอมอะ
เอาเกมโอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้พวกนี้ก็โอ้ย เอาเกมผีอ่ะ
เอาเอาเกมผีอะไรน่าน่ากลัวน่ากลัวนะ
เออน่ากลัวที่สุดในโลก
เดี๋ยวโหลดให้ใน Play Store
เราก็ ไปเถอะไป
ไม่ไม่ไม่เอาเกมอ่ะอ่ะไม่เอาไม่เอานี่หรอเกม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 หมีผีอะไรที่มันหาผีหมีเหี้ยอะไรอ่ะ
ไฟในเอ็ดเฟดดี้เอ้ย
เออ น่ากลัวปะ
น่ากลัวอยู่เอ้ย
อะไรวะเออกูตอบไอ้เหี้ยกูนึกกูนึกว่าอะไร
สัตว์นี่ เดี๋ยวกูตายขึ้นมากูตบหัวมึงแน่ เออเออแดกซะ
หมัดทะลวงตูดตาย
เงี้ย
หมัดทะลวงตูด
ใคร
ไอไอ้หนอนอะไอตัวสีฟ้าก็ตั้งชื่อหมัดหมัดทะลวงตูด
อืม เฮ้ยเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน
ยังไม่มาเลยเดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จก่อน
อืมแตกแล้วค่ะ
ชี ไอหมัดทะลวงตูดตัวใหญ่มาก ถ้ามันตายนี่เสียเลยเสียตัวเลย โอ้ยล้อมล้อมล้อมอ่ะโดนล้อมโดนล้อมไอตัวนี้เอ้าเอ้า ตายเองตายเองโอ้ยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
เอา ผีนางรำดีกว่า
ไหน เกมอ่ะนะ
อืม
ขอดูหน่อย ไหนอ้าว
ปิดไหมเดี๋ยวตายเหรอไอ้ไม้สัตว์
เนี่ยนะอ๋อเนี่ยนะ
อืมเดี๋ยวตาย
เออยังไม่ได้มองเนี่ย อันอ้าวนี่กูเล่นไปแล้ว
น่ากลัวปะ
มันก็ไม่ค่อยน่ากลัว
เอาแบบน่ากลัวน่ากลัว
กูไม่เห็นเจอผีเลย
เอาแบบน่ากลัวน่ากลัว
เกมที่กูเล่นอะ
บุนบุน
เอาเกมผีน่าน่ากลัวนะ
บึนบึนค่ะบึนบึนบึน
เดียเล่นเล่นเล่นใหญ่เกินไปแล้วค่ะ
บึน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 เอาเข้า แล้วค่ะวิเราตายค่ะ
โอ้ยกูกดโมเมนไม่ได้กูกด <laughs> กูพิมพ์ไม่ได้
พิมพ์ดิ
พิมพ์ไม่ได้
ก็กดเอาตัวนี้ออกดิ
อ๋อ
พิมพ์ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ยัง
บ๊ายบาย
ทำไมมันเกิดข้อผิด
ไม่รู้